เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร
สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโท
เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ
วิญญาณนิโรธานามรูปนิโร
เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป
สลายตนะนิโร
เพราะสมิโร
เพราะมีความดับแห่งนามรูป
จึงมีความดับแห่งสลายตนะ
สลายตนะนิโร
หัตสมิ
เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ
จึงมีความดับแห่งผัสสะ
ภาสนิโร
เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา
เวทนานิโรธา
ตัณหานิโรเพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา
ตัณหานิโรธา
ปาทานังนิโรเพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน
ตัณหานิโรธาภวันนิโร
เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ
ภวานิโรธาชาตินิโร
เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ
ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ
เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นและชาวนะโสกะ ปาริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสัตทั้งหลายจึงดับสิ้น
เอวะเมปัสสะเอวะลักสะทุกขคันทัสสะนิโทโหติติ
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ดังนี้